บึนบึนวันวันตืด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 เฮ้ออะไรข้างหน้านะฮะคุ้นๆนะเนี่ย
ไอติมไอติมครับจากไหนครับไอติมซื้อไอติมหน่อย
เอีย
ว้าวอุ้ยขันเบลเลอร์เลยมีรสอะไรกินบ้างครับวันนี้เอ๊ะคนขายหน้าตาคุ้นๆนะ
ครับ อันนี้มีรถเรือลมไหมคะ
เออ อะไรนะครับอะไรนะ
แล้วก็มีรถลีเลล่าล่ะ
ฮะ เออขอโทษนะครับร้อนในป่ะเนี่ย
แล้วก็มีรถลีแลก
เอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยรสอะไรเนี่ย
รถลีแลกไหมคะ
มีรสสตรอเบอรี่ไหมอ่ะอยากกินสตรอเบอรี่จุงเบย
ฮะ แล้วล
เออก่อนอื่นนะครับผมไปซื้อยาแก้ร้อนในให้ไหม
ลี่อ่ะ มีรอแป๊บหนึ่งอยากกินรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมได้เลยรอแป๊บหนึ่งนะของเราเนี่ยเป็นไอศครีมออร์แกนิกเลยนะ
ว้าว
homemade นะ homemade รู้จักเปล่า
จะได้กินไหมวันนี้นี่แน่รสอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวทำให้กินแป๊บหนึ่งเอารสสตรอเบอรี่เนาะแป๊บหนึ่งนะฮึบนี่ได้แล้วอ่ะพี่เคนลองไปชิมดูนะเอ้ยให้ฟรีให้ฟรี
เท่าไหร่ครับเนี่ ย โอ้โห รถฟรีแถมฝุ่นมาด้วยเนี่ยฝุ่นเต็มพื้นเลย
โอ้ยก็รับดีดีอุตส่าห์โยนแม่นๆแล้วนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าขายไอติมคลุกฝุ่นกันแน่เนี่ย
เฮ้ยวันนี้จะไม่ได้ชวนมาขายไอติม
ฮะขายอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอชวนมาตกแต่งบ้านนะดิ
ว้าวจริงนี่หลังไหนหรอ
เอิญเขามีรถไอติมก็เลยขับมาเล่นๆนะนี่ไงหลังนี้เขียวเอ๋ยเนี่ยก็ต้องเป็นหลังบ้านของเขาดิ
โอ้ว้าวบ้านใหม่ของเราหูยหลังเบ้อเร่อเลย
อันนี้เราจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านหลังสีเขียวนี่แหละ
อุ้ยเดี๋ยวเขาลองกินไอติมสิอุ้ยอร่อยจังเลยอ้อมลองชิมอ่ะ
โอ้ยชิมมาตลอดทางแล้วเนี่ยเบื่อแล้ว
แซ่บเวอร์
กินจนพุงกลางแล้ว
เอาจัดดีๆหน่อยนี่ขวางรถชาวบ้านเขาเนี่ย
เดี๋ยวรถไปจอดแป๊บนึงนะมันอยู่ข้างถนนเกินไปอ่ะ
โอ้โหจับอย่างนี้ตำรวจจับแน่นอนเลยทุกคนอย่าเลียนแบบนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวนี่โอ้ยพี่เคนยืมจากแป๊บเดียวเองแล้วเราก็เตรียมเฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วค่ะพร้อมสำหรับตกแต่งบ้านหลังใหม่ของเราเนาะซึ่งเฟอร์นิเจอร์ในวันนี้นะคะเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ mailbox นะหรือว่าตู้ไปรษณีย์
อุ้ยมีตู้ไปรษณีย์ด้วยขอใหญ่ๆหน่อยดิอ้อหมูอย่างเงี้ยไปรษณีย์ของพี่เคนนะของเล่นกล่องบัลเลอร์เขาจะมาส่งยังไงเนี่ย
ไม่พอใช่เปล่า
ไหนเปลี่ยนสีดิ ไม่พอไม่พออ่ะเล็กเกิน
ถ้าไม่พอเขามีอีกตู้นึงนะ
เอาใหญ่ๆอะขอใหญ่ๆหน่อยกันดั้มกล่องมันใหญ่นะ
มีสำรองมีสำรองนะ
ไหนไหนไหน
นี่เดี๋ยวเขาวางให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนี่ยสีอะไรดีอ่ะสีเขียวดีป่ะ
นี่วางตรงนี้เฮ้ยนี่
โอ้โหมาเป็นตู้เลยแต่มันก็ไม่พอเนี่ยขอเป็นโต๊ะเลยได้ไหม
<laughs>
<laughs> ของเล่นกล่องมันใหญ่นะ
นี่พี่เคนเอาสีน้ำเงินนะดีแล้วถ้าสีเขียวนึกว่าถังขยะนะ
สีน้ำเงินนะ น่าดิตู้ไปรษณีย์ก็ต้องสีน้ำเงินดิ
นี่ต้องมีป้ายจราจรด้วย
เอาเฮ้ยอะไรน่ะ
เอาก็แบบว่าต้องมีป้ายตกแต่งไว้หน่อยนะตรงหน้าบ้านเราอ่ะดีกว่าปล่อยให้มันแบบว่าโล่งๆอะนะ
เอาเฮ้ยเขาบอกว่าห้ามจอดอ่ะอ้อม
<laughs> แล้วก็มีกรวยลองวางตกแต่งไว้แล้วกันเนาะไว้สำหรับเป็นที่จอดรถก็แล้วกันนะ
นี่อะไรไม่ใช่ที่จอดรถที่โดนล็อกล้อแน่เลยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่ารอดนะ
เอาไว้ล็อกล้อไงอดขายไอติมไม่ได้ขายไอติมเนี่ยสงสัยจะต้องแจกฟรีกันแล้วล่ะแล้วก็มีน้ำ
โอ้ว้าว
พุที่แบบว่ามันยังไม่ได้เปิดอะนะ
อู้สวยจุง
เอ้ยสวยเหรอ
นี่ถ้าเปิดจะสวยขนาดไหนกันแล้วเนี่ย
เปลี่ยนสีได้เปล่าอ่ะ
เป็นสีเหรอเอ้ยสีนี้ดีแล้วน้ำพุก็ต้องสีนี้ดิ
อ๋อต้องทำจากหินสีออกเทาๆใช่เปล่า
เนี่ยขยับตรงนี้แหละอ้อกำลังดีเลย
แล้วก็มีโต๊ะปิกนิกนะไว้สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านนะ
โอ้โหอ้อมทำไมมันม่วงขนาดนั้น <laughs> โอ้โหม่วงม่วง
เออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่ไหวไม่เนี่ยโอ้โหตายแล้ว
นี่แหละอย่างนั้นแหละ
นี่เอาไว้มุมนี้กันนะ
หมุนหน่อยหมุนหน่อย
นี่เลยเอาไว้สำหรับแกะของเล่นหน้าบ้านนี่ไงเวลาไปรษณีย์มาส่งก็บอกเขาว่าวางไว้บนโต๊ะนะครับ
ไม่แกะในบ้านเนาะไปแกะหน้าบ้านทำไมเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวแม่รู้นะ
<laughs> รู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ความลับอะไรซะหน่อย
อ้าวเหรอ เฮ้ยรู้เนี่ยบอกเลยนะตัวละ3.50 บาท
จะไม่รู้ได้ไงเนี่ยติดกล้องวงจรปิดไว้เนี่ย
ว้าวโอ้โหส่องกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ติดได้ตั้ง 2 ตัวเลยนะ
ตายแล้ว โอ้ไม่
นี่แล้วก็ตรงนี้ไว้สำหรับวางร่มคือแบบว่าฝนตกแดดออกอะเนาะก็มาหยิบร่มตรงนี้ได้นะ
โอ้สีนี้ไม่สวยเลยเปลี่ยนสีดีกว่า
นี่มีกระถางดอกไม้ด้วยพี่เคมาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้หน่อยดีอยากได้สีฟ้าพวกกระถางดอกไม้อ่ะ
โอ้ยถังแต่ละสีนี่มันสีจาเมก้ามากเลยอ้อมไม่ฟ้าแป๋นเขียวอือก็ม่วงจ๋าเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะ
โอ้ยแล้วใครจะมารดน้ำต้นไม้เนี่ยเยอะเกิน
อ้าวพี่เคนไง
ว้า <laughs> ไม่ดีมั้ง
พี่เคนก็ต้องลดอยู่แล้วล่ะ
ติดสปริงเกอร์ดีกว่ามั้ง
เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเราจะต้องทาสีเนี่ยเนาะเปลี่ยนสีได้เป้าอ่ะตรงเนี้ย
นี่ไงดูสิสวยไหมล่ะ full color สุดๆเลยเอาเป็นคอลเลคชันสีฟ้าเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็มาตกแต่งข้างบ้านกันบ้างดีกว่า
ตรงนี้เหรอ
ข้างบ้านเนี่ยเรามีแบบว่ามีทรายไว้ด้วยนะเราจะวางปราสาททรายไว้ตรงนี้
อุ้ยพี่เซนชอบนี่กรอบภาษาทรายได้ด้วยเป็นสีกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เคนยังไม่หมดนะจะมีมานั่งเล่นไว้สำหรับนอนข้างบ้านด้วยนะนอนชิลๆรับลมอะไรประมาณเนี้ย
นอนอาบแดดมองสาวๆข้างบ้าน
แล้วก็มีนี่เลยกล่องใส่เครื่องดื่ม
อุ้ยมีโซดาซูซ่าอุ้ยมีโค้กด้วยเหรออุ้ยน่ากินจงหันมาทางนี้กัน
เดี๋ยวนะกินไม่ได้เคน
อาจีอ้าวเฮ้ย
เอาไว้ตกแต่งเฉยๆ
โอ้ไม่อดกินเลย
เอ้ยมันก็สวยอยู่นะแล้วก็มีชิงช้าไอ้เขาชอบมากเลยชิงช้าแต่ว่าเสียดายนั่งไม่ได้อ่ะ
พี่เคนว่าคนตั้งชื่อเขาตั้งชื่อแปลกๆนะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่เห็นจะช้าตรงไหนเลยอ่ะเขาบอกว่าชิงไวชิงไว
เอาชิงไว้ไอ้ชิงช้ามันโหนช้าๆก็ได้
มันไม่ช้า โอ้พี่เคนเห็นแต่ละคนนักแกว่งกันแทบจะทะลุไปข้างบนน่ะ
เอ้ยอันนั้นมันสนุกดีออกหวาดเสียวดีออกแต่ว่ามันอาจจะผาดโผนไปหน่อยอะนะนี่ไงมีตุ๊กตาด้วยนะเอาตุ๊กตาน้องกระต่ายกับตุ๊กตาหมีวางไว้ตรงนี้เนาะ
เอาเปื้อนสายหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยก็มันก็ต้องตกแต่งแบบนี้นี่แหละไว้สำหรับเป็น้โซนเด็กน้อยไง
โอ ตายแล้วเนี่ยไปซักผ้านี่คือซักผ้าตันเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ขาดสระว่ายน้ำนะลืมสร้างสระว่ายน้ำอะเนาะเรามาตกแต่งภายในบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกโคมไฟเนาะเราจะติดไว้บนเพดานแบบนี้นะ
ว้าวโคมไฟสวยๆ
ติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะสว่างอยู่แล้วแหละ
โอ้โหอันละ3หลอดเลยนะอ้อมหมดนี่กี่หลอดเนี่ยเปลี่ยนหลอดทีหงายเงิบไปนะ
แล้วก็อันนี้โต๊ะไว้ที่ไว้สำหรับแบบชงพวกกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มอะนะ
อุ้ยมีน้ำส้มแฟนต้ากับโค้กด้วยเหรอ
นี่ร้านค้าก็มาเองเลยนะ แล้วก็จะมีตู้เนาะเป็นตู้ไม้นะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็วางเครื่องปั่นเอาไว้
อุ้ยมีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ด้วย
ใช่เผื่อเวลาอยากกินน้ำผลไม้ปั่นสมูทตี้ไง
อยากกินกีวีปั่นจุงเบย
อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือล้างจานแล้วเนาะแล้วนี้ก็จะเป็นรถเข็นฮอทดอก
โอ้โหเรื่องกินเรื่องใหญ่
ไม่เอามาทั้งรถเข็นเลยนะ
<laughs> ทำไมครัวเรามันหรูจังเลยอ่ะอ้าวดูสิมีรถฮอทดอกด้วยเหรอมีเตาย่างด้วย
เอาไว้เผื่อขายเปลี่ยนอาชีพไง นี่แล้วก็มีเตาด้วย
อุ้ยเตาอบก็มาโอ้โห อบขนมเค้กได้ไหมเนี่ย
เอาเป็นสีเทาดำมันก็พอแล้วแหละเฮ้ยสีแดงก็สวยนะ
เอ้ยไม่เอาดิอยากได้สีแปลกๆไม่ได้เหรอ
เอาสีแดงก็ได้เฮ้ยแต่เขาว่าสีเทาเบสิกที่สุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยตกแต่งนิดหน่อยนะ เราต้องการเครื่องชงกาแฟเพิ่มแล้วก็นี่เลย
นี่ต้องสีม่วงเลย
หม้อหุงข้าว
เฮ้ยมีว่าของข้าวด้วยวันนี้อุ้ยแปลกจุงไม่เห็นตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นเตาปิ้งขนมปังเนาะ
โอ้ยอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะเบรคฟาสต์ตอนเช้า
ของมันต้องมี แล้วก็ถังขยะเนาะถังขยะไว้ตรงไหนดีล่ะถังขยะต้องวางไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยถังขยะก็มา
นี่อันนี้ก็ได้ เปลี่ยนสีไหนดีพี่เคน
สีอะไรดีอ่ะสีฟ้าดีไหมสดใสหน่อยอ่ะ
สีฟ้าก็สวยดีนะ
โอ้ยทำไมสีมันทะมึนทึนจุง
ถ้าสีดำมันดูมืดมนไปนะ แล้วก็นี่เลย เครื่องดูดฝุ่นของมันต้องมีนะใช่ใช่
ฮะจริงดิ มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยเหรอโอ้โหน้ำตาจะไหลพ่อบานใจกล้าไม่ต้องมาสั่งใช้ไม้กวาดเองแล้วดูดปืดๆเลยนะอ้าว
ใช่เครื่องดูดฝุ่น <laughs> ดูดให้หมดเลยนะ
แล้วปลั๊กอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่แล้วก็ถังดับเพลิง
โอ้โหไม่ตรงนี้เลยเหรออ้อม
ถังดับเพลิง
<laughs> อย่าบอกนะว่าอ้อมจะเผลอเปิดเตาทิ้งไว้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้บ้านไหม้แน่เลย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นี่โต๊ะอาหาร แล้วก็เก้าอี้เฮิบนี่เก้าอี้ไว้สำหรับนั่งกินอาหารกัน
ว้าอย่างนี้แปลว่าแขกเราต้องเยอะแน่ๆเลย
เอาสัก6ตัวก็พอเนาะวิตอนนี้เหมือนกับว่าพี่เคนหลุดออกไปแล้วนะ จากระบบสารอินเทอร์เน็ตนะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาทำไปก่อน เดี๋ยวพี่เคนจะหาทางเข้ามาอีกทีแล้วกันเนาะสงสัยจะไฟดับอะนะ หรือว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่เป็นไร เราสร้างกันไปกันเนาะ อันนี้จะเป็นที่นอนสำหรับน้องหมากับน้องแมวอะนะเพราะว่าเราต้องการเลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมวไว้แหละมาวางไว้ทั้งสองอันเลย แล้วก็นาฬิกาไว้ตรงนี้ วางให้มันสูงๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ตามด้วยชั้นวางของไว้ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือเผื่อสำหรับเป็นมุมไว้สำหรับนั่งเล่นเนาะ หรือว่ามุมอ่านหนังสือก็ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นี่ไงที่ปาลูกดอกไว้สำหรับเล่นแก้เบื่อเนาะ แล้วก็มีอควาเรียมตู้ปลาขนาดเล็กด้วย ตู้ปลาเนี่ยวางไว้ตรงนี้ก็จะดีเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาเปิดประตูเข้ามาเนี่ย บางทีแบบเจออะไรมันก็ดูดีนะ เพราะว่าเผื่อบางทีมันดูวิวตู้ปลาใช่ไหมแล้วนี่จะเป็นโซฟาที่สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้าน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนดูทีวีของเรา เราจะวางทีวีไว้ตรงนี้ ทีวีจอแบบอันโค้งๆนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ตรงเนี้ยเราก็จะวางกีตาร์ไว้ตรงนี้ด้วยเผื่อแบบว่าอยากเล่นดนตรีนะ เล่นไม่เป็นก็อยากเล่นนะ แล้วก็เตาผิงไฟ เรากะว่าจะวางเตาผิงไฟไว้ตรงนี้นะไว้สำหรับหน้าหนาวหรือว่าฝนตกกันเนาะ แล้วก็นาฬิกานิดหน่อยจะได้รู้เวลาไง แล้วก็กระถางดอกไม้ตกแต่งไว้ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีทีหลังเนาะ ถ้าบางทีแบบว่าเราเบื่อสีม่วงเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะ แล้วก็ ตรงเนี้ยเรากะว่าจะวางเป็นพวกแบบตู้เก็บของก็จะดีนะ โอเควางไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็ขยับนิดหน่อยเดี๋ยวนะมันขวางทางอ่ะ อยากจะขยับให้มันแบบออกมานิดนึงนะ โอเค ขอขยับนิดนึง ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้เนาะ เพื่อแบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้มือถือนะ อาจจะเป็นโทรศัพท์บ้านแทนก็แล้วกัน แล้วก็ต่อไปเป็นโซนห้องน้ำ อันนี้ขาดไม่ได้เลยจะต้องมีห้องน้ำถ้ามีเฟอร์นิเจอร์ห้องน้ำแล้วก็ อันนี้จะเป็นตู้อาบน้ำนะ เฮ้ย มันเป็นตู้แบบไหนเนี่ย อ๋อ เป็นตู้ไม้ แล้วก็แบบว่ามีอ่างอาบน้ำอยู่ข้างในเหรอ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เฮ้ย โอเคอยู่นะ ดูดิเอ้ย มันดูมิดชิดดีออก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือกับอ่างล้างหน้านะ แล้วก็มีกระจกไว้ด้วยเนาะ กระจกไว้สำหรับส่องหน้าก็แล้วกันเฮ้ยพอดีเลยอะอยู่ตรงเนี้ยไม่คับแคบจนเกินไปอะนะ แล้วก็ตรงนี้เรากะว่าจะวางเป็นพวกแบบแปรงสีฟันยาสีฟันไว้ตรงเนี้ยเนาะ โอเค วางไว้ใกล้ๆกับอ่างล้างมือนี่แหละ แล้วก็ตรงเนี้ยเรากะว่าจะวางเป็นอ่างอาบน้ำนะไว้ตรงนี้อีกอันนึงเนาะ เพื่อแบบว่าเบื่อตรงนู้นแล้วมาใช้ตรงนี้แทนนะ ขยับนิดหน่อย แล้วก็นี่ก็จะเป็นชักโครกโอเค โถส้วมแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางทิชชู่ไว้ด้วย แล้วก็ ตรงนี้เรากะว่าจะวางเป็นพวกแบบผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะไว้ตรงนี้เนาะ หรือว่าผ้าเช็ดมือก็ได้นะ เอาล่ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ โอเค ไปดูข้างนอกกันนะ ข้างนอกพอจะวางอะไรอีกนะน่าจะเต็มหมดแล้วล่ะ ไปที่ชั้น2กันต่อดีกว่า ชั้น2เนี่ยเราวางโคมไฟไว้เหมือนเดิมกับชั้นล่างไงเนาะ จะได้เข้ากับชั้นล่างอะนะ ข้างบนเนี่ยก็กะว่าจะเป็นโซนห้องนอนนะโอเค ตรงนี้ก็จะเริ่มวางเตียงกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่นะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องขยับนิดนึงนะ รู้สึกว่ามันจะอยู่แบบว่าไม่กึ่งกลางเท่าไหร่นะ ขยับไปนิดนึง นิดนึง โอเค ขยับหน่อย ขยับหน่อย เฮ้บ นี่ได้แล้วได้แล้ว ขยับให้มันชิดมุมนิดนึง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน เฮ้บ แบบนี้ โอเค แล้วก็เราจะวางตู้เก็บของไว้ตรงนี้นะ ไว้ใกล้ๆกับหัวเตียงอะเนาะ แล้วก็มีชั้นเก็บของนะ ชั้นวางของเนี่ย เรากะว่าจะวางไว้ที่พื้นก่อนนะ นี่นะ ไว้สำหรับเก็บพวกหนังสืออะไรก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยอ่ะ มันต้องมีทีวีดิ นี่ไง มีทีวีตรงปลายเตียงก็แล้วกันเนาะ แล้วก็มีฉากแบบว่าบังนิดนึงนะ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็โซนตรงนี้กะว่าแบบจะเป็นห้องแต่งตัวเนาะ ก็จะมีแบบตู้เก็บเสื้อผ้านะ แล้วก็จะมีกระจกที่ไว้สำหรับเสริมสวยนะ แล้วก็มีเก้าอี้ไว้ด้วย แล้วก็จะวางเก้าอี้ไว้ตรงนี้นิดนึง จะได้เอาไว้นั่งแต่งหน้าได้อะนะ แล้วก็วางตุ๊กตากระต่ายไว้ตรงนี้อมแบบว่าบนเตียงเนี่ยอยากให้มันมีตุ๊กตาไว้ตกแต่งนิดหน่อยนะ โอเคเลยลอยไว้แบบนี้กันแล้วกันเนาะ แล้วก็มาถึงโซนตรงเนี้ย โซนตรงนี้นะจะเป็นโซฟาไว้สำหรับนั่งเล่นนะคะ แล้วก็วางตู้เก็บของไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มีกระถางดอกไม้ด้วยค่ะ โอเคไว้ตรงนี้กันนะ แล้วก็ นี่โซฟาอีกตัวหนึ่งเป็นโซฟาแยกเดี่ยวกันแล้วกันเนาะแล้วก็เปลี่ยนสีนิดหน่อยนะคะให้มันเข้ากับโซฟาตัวยาวอะเนาะเป็นสีแดงก็แล้วกันนะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะตรงนี้ชั้นวางหนังสือระวังเพิ่มเติมจากตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็บ้านน้องหมาค่ะจะหลังอย่างนิดนึงเนาะแล้วก็มีบ้านน้องแมวไว้ด้วยละกันที่นอนน้องแมวนะคะเป็นเบาะนิ่มๆเนาะนี่เราเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้ไม่ซ้ำกับสีข้างล่างอะนะเอาล่ะได้บ้านของน้องหมาน้องแมวเรียบร้อยแล้วโซนตรงนี้ก็ตกแต่งไปดีนะรู้สึกมันยังว่างอยู่เนาะวางเปียโนก็แล้วกันนะอันนี้ก็จะวางเปียโนนะคะแล้วก็เดี๋ยววางเก้าอี้อีกทีนึงแล้วกันเนาะเล่นเปียโนมันก็ต้องนั่งดีดใช่ไหมนั่งเล่นเปียโนไว้ตรงนี้โอเคเอาเก้าอี้แบบนี้ดีกว่าน่าจะนั่งสบายกว่านะแล้วก็มาตกแต่งตรงรั้วนิดนึงวางโทรศัพท์ไว้หน่อยก็แล้วกันเนาะแบบว่าเผื่ออยู่ข้างบนเนี่ยจะได้ไม่ต้องลงไปรับโทรศัพท์ข้างล่างนะวางนาฬิกาไว้นิดหน่อยแล้วก็จะมีตู้เก็บของไว้ตรงนี้นะคะขยับตู้เก็บของลงไปนิดหน่อยแล้วกันเนาะอ่ะได้ละตู้เก็บของของเราเรียบร้อยโอเคแล้วก็ทาสีนิดหน่อยโอเคทาเป็นสีอะไรดีล่ะโอเคเป็นสีแดงแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ค่ะโซนออกกำลังกายของเราก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย machine นะคะก็จะเป็นเครื่อง sit up เนาะกับที่ยกน้ำหนักนะคะไม่รู้จะยกขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าวางไว้กันละกันของมันต้องมีเนาะแล้วก็วางนาฬิกากับชั้นวางของไว้ตรงนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเรามาวางโซฟารูปตัว L กันดีกว่าเนาะนี่เป็นโซฟาขนาดใหญ่เลยรูปตัว L เนาะแล้วก็วางกระถางดอกไม้ลงไปค่ะแบบนี้นะแล้วก็ชั้นวางของค่ะชั้นเก็บของนะคะโอเคเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีทีหลังแล้วกันเนาะตรงนี้ก็มีตู้ปลาดีกว่าเนาะขึ้นมาเนี่ยจะได้เห็นแบบวิวตู้ปลาตรงนี้เนาะเพราะว่าตู้ปลาอันเดียวดูแบบว่ามันจะน้อยไปนะแต่ว่าเราชอบตู้ปลามากเลยมีไว้สำหรับงานปาร์ตี้ให้เพื่อนบ้านก็จะมีรถเข็นพิซซ่ากับรถเข็นแฮมเบอร์เกอร์นะโอเคได้แล้วได้แล้วโอเคแล้วตอนนี้นะคะเราก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหไฟดับแป๊บเดียวนี่บ้านเราเสร็จแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหขอโทษนะไม่ได้ช่วยเลย
อ๋อเสร็จตั้งนานแล้วพี่เคนมาจะไปแอบงีบอยู่อะแด้
เฮ้ยไม่ใช่อ้อมนะไหนลองดูซิบ้านของเราสวยแค่ไหนกันล่ะเนี่ยอุ้ยมีฮอทดอกด้วยเหรอ
ใช่เรางานปาร์ตี้นะเผื่อเพื่อนๆมาไง
โอ้ว้าว ไหนไม่มีใครมาปาร์ตี้เลยพี่เคนกินคนเดียวได้ปะ
เอาไว้ให้พี่เคนนั่นแหละ
โอ้โหมีอะไรขายบ้างล่ะครับเนี่ย
พิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์
ว้าวสุดยอดไปเลย
หาไปยืมตังค์พี่เคนมาแหละ
เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมีหน้าเราไม่เสร็จเด้งใหญ่เลย
เอาของพี่เคนมาลงทุนก่อนนะ
โอ้ไม่เจ๊งแล้ว
นี่ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านของเรา
เฮ้ยเล็กไปนะใส่กล่องกันดั้มพี่เคนไม่พอหรอก
เฮ้ย ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่ใช่ตู้ไปรษณีย์แล้วพี่เคน
เอาโต๊ะมากางตั้งตรงนี้เลยนะ
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็นู่นเลยโกดังเก็บของอะพี่เคนอันนี้ก็จะเป็นรถเข็นแฮมเบอร์เกอร์กับรถเข็นพิซซ่านะ
โอ้โหคิตตี้เคฟหรือเปล่าเนี่ยไว้น่ากินจง
อันเนี้ยหยิบได้จริงๆนะ
อ๋อเหรอโอ้โหระวังแพนตันมาเอาสูตรเป็นอ้อม
ใช่ ถ้าเราคลิกขวาที่รถเข็นน่ะมันก็จะให้เราเลือกเลยนะว่าเราจะเอาของอะไรเนี่ยออกมาจากรถเข็นได้เนาะเฮ้ยพี่เคนตรงเนี้ยโต๊ะที่ไว้สำหรับนั่งกินกินลมชมวิวหน้าบ้านเนี่ย
ใครว่า โต๊ะไว้เปิดกล่องไปรษณีย์พี่เคนต่างหาก
เอ้ยพอดีไม่มีรั้วบ้านของหายพอดีอ่ะแล้วนี่ก็น้ำตกของเราเนาะ
ที่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะ
<laughs> ที่ยังไม่ได้เปิดน้ำตกไง
น้ำนิ่งเชียวไปเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าในบ้านเป็นไงบ้างนะยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
เราเริ่มจากบริเวณหน้าบ้านก่อนดีกว่าเนาะนี่ไง
โอ้ดอกไม้สวยจังดอกอะไรเนี่ย
กระถางดอกไม้เต็มไปหมดเลยล่ะป่ะเยอะดีมาก
อุ้ยมีแคคตัสด้วยอันเล็กนิดเดียวเอง
ใช่มันเยอะมากเลยนะ
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ
นี่แล้วก็สำหรับในบ้านของเราชั้นวางของ
โอ้โหทำไมมันอลังการงานสร้างขนาดนี้ล่ะเนี่ยมีโทรศัพท์ด้วยสั่งพิซซ่าได้ปะ
ไอ้พิซซ่าหน้าบ้านก็มีโทรไปสั่งอีกเหรอ
ไม่เอาสั่งเอาอร่อยกว่า
เอ้ยทำเองก็อร่อยได้เหมือนกันแหละ
เอาอ้อมทำแป้งหนา
แหมดูดิโต๊ะอาหารของเราเนี่ยมันยังไม่มีของกินวางไว้เลยนะนี่เครื่องดูดฝุ่นสำหรับพี่เคเลยแล้วก็โซนห้องครัวของเรา
โอ้โหมีอะไรกินบ้างล่ะเนี่ยอุ้ยเจ๋ง
โอ้ยเยอะแยะอยากกินอะไรก็ทำกินได้เลยนะเพราะว่ามันเยอะมากเลยอุปกรณ์แมชชีนที่บ้านของเราเนี่ยคราวนี้มันเยอะกว่านะ
อุ้ยขอคัดดอกกันนะ ย่างสเต็กด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ
แทบจะเปิดร้านได้เลยเนี่ยบ้านน้องหมาน้องแมวไง
โอ้มีบ้านน้องหมาด้วยอุ้ยมีน้องแมวด้วยนอนข้างกันเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาใช่ไหมแล้วนี่ตู้ปลากระจกของเรา
ไม่ใช่อันนี้อาหารน้องแมว
<laughs> เอ้ยน้องแมวเขาไม่กินปลากันแล้วกินอาหารเม็ดกันแล้ว
อุ้ยทีวีนั่งเล่นเพย์ 5อุ้ยจอเบลเลอร์เลยจอโค้งด้วย
นั่นแหละนั่นแหละเตาผิงไฟ นี่ไงเตาผิงไฟแล้วก็โซนตรงเนี้ยห้องน้ำนะนี่ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหทำไมสีมันจาเมก้าขนาดนี้ละอ้อม <laughs> โอ้โหแสบตาจุง
เฮ้ย ก็รอพี่เคนมาเปลี่ยนสีนี่แหละพี่เคนไม่มาเปลี่ยนสีให้เขาสักทีเนี่ย
นึกว่าเข้าผับมาเนี่ยดูสีสิ
เฮ้ยถ้าเบื่อพี่เคนก็มาเปลี่ยนสีดีให้เป็นสีฟ้าก็ได้นะถ้าชอบสีฟ้า
โอ้ยไม่ไหวไปดีกว่าตาจะบอดแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูข้างบ้านก่อนนี่ข้างบ้านมีชิงช้า
อ๋อมุมพักผ่อนโอ้ยดูสิมีหาดทรายด้วย
นี่เก้าอี้นั่งไว้สำหรับชมวิวเล่นๆเนาะ
ไม่เห็นมีนางเงือกแสนสวยเลยมีแต่พยูนเกยตื้นน่ะ
เอ้ยเขาลืมสร้างสระว่ายน้ำเนี่ยพี่เคนเนี่ย
อาจี
พี่เคนมัวแต่มาทักเขาเนี่ยเขาก็เลยลืมสร้างสระว่ายน้ำให้เลยเนี่ย
น่าดีอุ้ยถ้ามีสระว่ายน้ำนะสุดยอดเลย
ไม่ทันแล้วพี่เคนมีแต่ห้องน้ำไปก่อนนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะไว้เล่นปลาลูกดอก <laughs> อ๋อไม่เอาเดี๋ยวโดนหัวกัน
เฮ้ยแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่า
<laughs> แล้วนี่ชั้นวางของโซนตรงข้างบันไดค่ะก็จะเป็นตู้ปลาทะเลเนาะ
อุ้ยมีสองตู้เลยเหรออุ้ยสวยจุง
นี่ฉันเก็บของตรงนี้ไว้สำหรับเป็นโซนเก็บของตรงนี้ด้วยมีโทรศัพท์ข้างบนชั้น2นี่นะ
แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ให้พี่เคนนอนอ่าน light novel นะ
นี่อยากจะนอนก็เดินอ่านไปได้เลยพี่เคนเพราะว่า
โอ้น่าจะสบายจุง
ตรงนี้คือที่นอนของพี่เคนนะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วห้องข้างในล่ะเดี๋ยว
นี่โซนเล่นเปียโนของเขาส่วนชงกาแฟของเขาตรงนี้เหมือนกัน
อ้าวแล้วไหนของพี่เคนน่ะ
ของพี่เคนเหรอโซฟาไง
โอ้ไม่
<laughs> นี่เครื่องออกกำลังกายนี่ของพี่เคนเลย
โอ้อันนี้ไม่เอาอันนี้พี่เคนไม่เอาเด็ดขาดเลยเดี๋ยวน้องไขมันสลายนะสงสารน้องไขมันนะ
เอาทำไมอ่ะ อ๋อพี่เคนมาช่วยออกกำลังกายดิ <laughs> แล้วก็นี่เลยนี่เลย
จ๊ะเอ๋หุยมีน้องหมาด้วยพุดเดิ้ลเหรอ
ห้องนอนห้องนอน ห้องนอนของเขาใช่พุดเดิ้ลกับน้องแมวเหมียว
โอ้โหแมวยักษ์มาเนี่ยโอ้โหทำไมตัวใหญ่จุงตัวใหญ่เท่าหมาเลย
เอาแมวมันต้องตัวใหญ่พี่เคน
ใช่เหรออ้าวมันลงพุงแล้วนะ
มันไม่ใช่แมวไทยไง
อุ้ยมีทีวีด้วยโอ้โหอย่างนี้พี่เคนนอนดูการ์ตูนสบายเลย
ไอ้ใครบอกพี่เคนโซฟาต่างหากแล้วนี่มันห้องนอนของเขา
โอ้ไม่พี่เคนขอเตียงนี้นะ
อ๋อขอเบาะน้องแมวเหรอเฮ้ยไม่ได้ไปแย่งน้องแมวนอนอีก <laughs> โอเคเราไปดูระเบียงหน้าบ้านกันก่อนเนาะระเบียงหน้าบ้านนะคะก็จะมีเก้าอี้ค่ะที่ไว้สำหรับนั่งดูลมชมวิวด้วยเนาะ
ตัวแย่แล้ว โอ้โหมีสวนหย่อมเล็กๆนอกบ้านด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยสวยจังเป็นธรรมชาติ
ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ตกแต่งบ้านอีกแบบนึงนะคะเนี่ยนะถ้าชอบตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย